21 ตุลา 2566 ว่าอั้นตรงดี ออก 7 ค่ำตัด แม่นมันดีหลี เดือนเกี่ยงปอดี วันเสาร์แม่นมาอั้น นับเป๋นวันดี ติถีมาคัน นับเป๋นวันดีเรียบร้อย แจ้งสว่างหันใส บ่มีด่างพร้อย หมดใสเลื่อนเกลี้ยงดีงาม เฒ่าแก่ปี้น้องติดสอยห้อยต๋าม กัดนำวันงามหมดใสบ่เศร้าอง ได้ตกลงกั๋นตึงหนุ่มตึงเฒ่า เป๋นวันธรรมังคละ วันนี้วันดีวันใจ๋สนะ เป๋นวันแรกต๋นทำบุญ สำหรับข้าไท้บ่ได้หายสูญ อยากก้าทำบุญ จึงได้กล่าวต้อน หลวงป้อสุธีเจ้าอาวาสว่าอั้น พร้อมโดยศรัทธาปี้น้อง ป้อหลวงสรวิทย์ จึงได้ป่าวฮ้อง บ้านทุ่งรวงทองดาตาน ได้เป๋นต้นคิดสลากตวยกั๋น จ้วยกั๋นโทธรรมหลายคนบ่น้อย บ้านทุ่งรวงทอง ญิงจายใหญ่น้อย ดาก๋านครัวตานเมียดไว้ ได้แป๋งต้นกั๋นหายังของใจ๊สะปะว่าอั้นนานา ของกิ๋นเกยมักตางจิ๊นและป๋า ได้ตกแต่งดายังสลากซอย เสื้อแป้เตียวดำ เสื้อหลอง เสื้อห้อย หลายอย่างครัวมีพร้อมพาด ผ้าห่มผ้าลบ ก้อยตบก้อยมัด เสร็จแล้วก็ห้อยต๋ามลง มีนี้สะปะต๋ามความประสงค์ เป๋นของมั่นคงเกิบก๋าจ๊างน้อย ของจายของญิงห้อยไว้เป๋นถ้อย สิ้นสีได้มีพร่ำพร้อม หมวกผ้าหมวกสานสีลาย เขาย้อมเขาซุบเอาห้อยตังบน หนมปังหนมจันเป๋นของบ่จ๋น ลูกหลานทุกคนนำมาใส่เสี้ยง ข้าวแคบข้าวแตนข้าวหนมปังเกียง อย่างใดก็มีพร้อมผาด เมี่ยงส้มเมี่ยงหวานเมี่ยงหมี่ก็พร้อม เอาขิงใส่ห้อยดูลำ ต่างคนต่างเยียะบ่ได้หลงลำ หมากปูนปูกำนำมาใส่เคียง ขิงข่าจะไคร้หมากจุกหมากเกี้ยง ตังผูกลำไยหมากแง หมากหนุนหมากนัด นำมาสะเพาะ เอาไว้กิ๋นเล่นยามวอน กับป๋ากับจิ๊นหย่อนหอยขะคอย มาม่าสีอ่อนนั้นเป๋นโลดส้ม กันว่ามันหิวรีบมาเอาต้มกิ๋นเมื่อยามลมเป่าปาด กะปิกะเลียลูกหลานเร่งรัด ซื้อไว้ใส่ห้อยทุกอัน แปรงฟันยาพร้อมเนียบน้อมตวยกั๋น สบู่หอมจังพร้อมโฟมล้างน้ำ แฟบและแปรงฟันและแปรงซักผ้า สะกอดใบหน้าใส่พร้อม กอดใบสันไหลของใจ๊ยาพร้อม เป๋นของล้างถ้วยจานแบน ถาดถ้วยปากจ๊อนบ่ได้หวงแหน ซ้ำเป๋นจานแบนเอาแขวนย้อนห้อย น้ำป๋าโรสดีกะปิกับน้อย ซอสหอยน้ำมันใส่พร้อม ชูรสอย่างดีเป๋นของแต่งย้อม ใส่อาหารอันดูลำ น้ำป๋าชูรสของปรุงอาหาร แม่ครัวเขาทำตึงมีอย่างอี้ จิ๊นส้มป๋าเก็มในแดงปีหลีไว้กั๋นตึงดีแต่แล ตี้เปิ้นได้ทำลูกไปหาแวะ เซาะซอกได้มาหาพร้อม หมากเกียงหมากนะ หมากโอจิ๊นนา ว่าเป๋นราคาแก่นแลสาวหาน หมากจุก หมากบง หมากแตง สร้างหามาแต่งสุกมีสะเพาะ หมาเต้าในแดงกิ๋นลำแต่แล สูนน้ำว่าอั้นตานสาย ดูลำแต่เล่าอร่อยเหลือหลาย บ่มีอันใดเปรียบเทียบหาได้ ของสุกนอกไฟลูกหามาเสี้ยงทุกอย่างไปมีพร้อมพาด มะม่วงมาไผ่ต่างคนเร่งรัด ผลัดเปลี่ยนเอาได้หามา ของกิ๋นของใจ๊มีไว้ปอต๋า เจิญป้อบิดามารดอนเรียกได้ ลูกเต้าคนดีเจิญมาได้ของกิ๋นขัวลำจาดนัก ลิ้นจี่ก็มีละมุนก็นัก เลือกกิ๋นเต๊อะเจ้าเอาไป ก๊วยอ่องก๊วยข้าวก๊วยในน้ำใส ก๊วยไข่แต่ในมันเต้านิ้วก้อย แต่ว่ามันหวานตังในมีน้อย กิ๋นหวานลงคอจื้นจ้อย ลูกหลานทุกคนตึงใหญ่และน้อย เขาหาใส่เสี้ยงทุกอัน ตังป๋าและจิ๊นทอดแล้วใส่กั๋น จิ๊นแคบหมูมันจัดไว้เป๋นถ้อย ข้าวสุกข้าวสารน้ำตาลปองอ้อยเอาไว้ใส่ตวยเป๋นจาน ข้าวแคบข้าวแต๋นของกิ๋นตังนั้น หลายกั๋นตี้นี้ยังใหญ่ มีสารพัดหมากปูสีสาย เป๋นของญิงจายแต่งดาเป๋นถ้อย ลูกหลานหลายมีได้จ๋าปากตาน นับเป๋นความงามเรียบร้อย เจ้าหมู่ศรัทธาได้คิดคะคอย ป้อแม่ปี้อ้ายต๋ายไป ตี้ได้ลับลี้ดับจิตสูญหาย ตี้ได้ลาไปจากลูกจากเต้า ป้อเกิดแม่เกิดเตวาเป๋นเจ้า ขอหื้อมาตันไขว่คบ ลูกหลานต้านเติงยกมือขึ้นนบ จุ่งปิ๊กปอกเต้าคืนมา วิญญาณตันไทยตังหลาย เจ้าข้าแห่งหนได้จาเจิญมาเต๊อะเจ้าองค์ จุ่งลงมาหาของตานเบาเศร้าไหลกั๋นตังลงตี้วัด วัดตุงหลวงทองลมเย็นแน่สัตว์ แต่สะละเข้าใบเดียว ขอเจิญมาฮับ เถิงแล้วบ่เหลียวผ่อกั๋น กำเดียวลูกหลานนั่งเฝ้าองค์ ป้อแม่อยู่ในจั๊นฟ้าตังเก๊า จุ่งฮีบฮับเอาอย่าจ๊า หรือไปสวรรค์ป้อเก่าซ่อนมา ไปอยู่ตี้ห้องตางใด ขอจุ่งมาฮับ ฮีบแล้วตันใจ๋ ฮีบเร่งเร็วไว หามาลูกเต้าองค์ อยู่แวดวิหารเน่อนาย ต้านเจ้าปากั๋นมาเอาตี้นี้ กั๋นมาบ่เถิงเกิกของนั้นนี้ ขอสาขาบไหว้อินทร์พรหม ขอเตวาฮักษ์ครุฑนาคตังกลม ขอขาบบังคมยมราชเป๋นเจ้าองค์ จึงจี้ป๋องไขนำตางเข้าเจ้ามาเถิงเติงตันแน่สัตว์ วัดตุงหลวงทองต๋ามตี้ได้นัด วันตี้ 21 แถมกำ เดือนตุลานั้นอย่าได้หลงลำ หกหกแถมกำ ลมเย็นหนอเจ้าองค์ ป้อเฒ่าแม่นายมาหามเตอเจ้า ต๋ามตี้สำเนาเป๋นนิจ จุ่งปากั๋นมาเร็วไวว่องวิด ฮับเอาตี้หั้นของตาน ได้แล้วปอกปิ๊กแห่งห้องสถาน ไปเถิงนิพพานจั๊นฟ้าเน่อเจ้าองค์ นำเอาของกิ๋นของตานบ่เศร้าไปเถิงเมืองบนจั๊นฟ้า หื้อได้สุขใจ๋ทุกคนอย่าจ๊า หื้อสมกล่าวอ้างวิงวอน ของตานเหล่านั้นอย่าได้ถอยหน อาหารไว้ตอนนำไปจ๋นได้ ย ขอหื้อกุศลผลบุญนั้นใส่กับก๋ายปาไปอย่าจ๊า หื้อมีความสุขอย่าได้เหนื่อยล้า ป้อแม่เป๋นเจ้าทันที หื้อเป๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บดีหลี กึ๊ดจ๋าหาได้ดี หื้อเป๋นอย่างอั้น หื้อได้สุขีไปเหียจั๊นจั๊น เมื่อต๋าวันยามเตี้ยงเต๊า สะปาสัตถูขอหื้อผาบแป๊ตุ๊กอย่างว่าอั้นเร็ววาน ผาถนาไว้หลายคนตวยกั๋น เถิงสถาบันจั๊นฟ้าแห่งห้อง ขออย่ามาต๋ามน้ำ อย่ามาต้องสวรรค์ไปบนตี้นั้น กำผาถนาบทไหนแน่นั้น ขอหื้อเป๋นอันทุกราย พยาธิโรคาขอหื้อสูญหาย อย่าติดตวยไปภาวะจาติหน้า ตังเคราะห์เจ็บเป๋นจะไปมาทา ตังเคราะห์นานาใหญ่น้อย เคราะห์ปี๋เคราะห์เดือนวันยามด่างพร้อย เคราะห์บ่ถูกถ้อยไปความ เคราะห์เสียสิ่งทรัพย์ตี้เปิ้นโลนลาม เคราะห์เปิ้นหาความเอาไหนบ่ได้ อันเคราะห์ตังหลายขออย่ามาใก้ หาไปมาใจ๋แถมซ้ำ ตังโรคตังภัยหื้อได้ล่วงล้ำ อย่าติดแปดปอกายา พยาธิสิ่งฮ้ายนองเจ็บซึ่งข้า อย่าไปต๋ามมาภาวะจาติหน้า และฝ่ายปุตตาจุมหมู่ตุคาตี้เป๋นศรัทธาก็คิด หลวงป้อสุธีพร้อมโดยลูกศิษย์ กับตั๋วต้านเจ้าศรัทธา พระปิยสัตว์แป๋งกั๋นตานหา ตกแต่งแป๋งดา ขอสามือไหว้ ขอบุญกุศลกิ๋นตานนี้ไส้ สมผาถนากู้เจื้อ ขอเอากุศลผลบุญหน่อเนื้อ จดเจือต่อหน้าทันที ย่อมือ 10 นิ้วขาบไหว้ดีหลี หื้อสมมั่งมีตังตั๋วและข้า ขอเอากุศลเข้าห่อไปหน้า อยู่ดีตี้ข้าจื้นจ้อย ขอผาถนาหื้อไปเรียบร้อย บ่ว่าใหญ่น้อยเด็กแดง หื้อมีสิ่งศักดิ์พร้อมแก้วและแสง หื้อปัญญาแฮงเหมือนแสงแดดกลาง หื้อมีวิชาปัญญาทั่วหน้า หื้อตั๋วทุกคนใหญ่น้อย จะได้คิดทำขอปันเรียบร้อย ทุกหมู่ฝูงข้าญิงจาย จะคิดและทำขอปันเรียบร้อย ทุกหมู่ทุกข้าญิงจาย ผาถนาไว้ขอหื้อเป๋นจริง หื้อสมขานิ่งไปเสี้ยงจู้ต้าน แม่นไปก๊าขายต่างจองต่างบ้านต่างจังหวัดไปทั่วทิศ หื้อป๊นจากภัยตะลายเป๋นนิจ หื้อตกใส่อันก๋องไฟ สะปะเคราะห์ฮ้ายตกไปไก๋ๆ หื้อตกตวยไฟน้ำไหลแม่กว้าง เคราะห์หลับเคราะห์นอนอย่าได้มาค้าง หื้อไหลไปลงแม่น้ำ สะปะภัยยาอย่าได้ล่วงล้ำ มาเกิดลอดห้องเมืองเฮา หื้อตกลงน้ำไหลไปเมียงเขา บ่ใจ้เมียงเฮา สาธุส่วนเสี้ยง ขอขาบทูลสาวันตาเก้าเกี้ยง ได้ไขสำเนียงเป่าฮ้อง โรคภัยไข้เจ็บไห้ไห้ฮ้องฮ้อง อย่ามาถูกต้องก๋ายา เป๋นตุ่มเป๋นปิ๊ด ต๋ามแข้งต๋ามขา ต๋ามตี้ก๋ายาเข้าหาลำไส้ มะเร็งกิ๋นตับ กิ๋นหยังบ่ได้ โรคปอดมาไอผืดกาด ดีซ่านต๋าเหลี่ยงเอาไปเป๋นตับ ทุกอย่างจุ่งได้ลาไป โรคซาโรคเก๊าตกไปไก๋ๆ สะปาโพยภัยเบาหวานยาตอง บ่ว่าลูกหลานมารยามาข้อง ได้ยามาปองแถมซ้ำ หื้อตกตวยไฟไหลตวยแม่น้ำ ก๋ายเป๋นฝุ่นหญ้าสูญสาย สะปะภัยยะโรคค่ำตังหลายตังนี้แผ่ไป อย่าจุมตู่ข้าม จาตินี้จาติใดต่อไปไปหน้า อยู่ได้ตี้ข้าเตี้ยงเต้า อายุ วัณณัง สุขัง แต่เล่าเงินคำไหลเข้าตึงวัน เป๋นเจ้าเงินล้าน หื้อได้สุขสันต์อยู่ดีมีตัง เงินคำไหลเข้า ได้เป๋นเจ้าเงินเจ้าของ และเขาเป๋นเจ้าเงินทอง 10 ล้าน ของกิ๋นต่างตานเมื่อใดบ่ก๊าน พอได้เป๋นเจ้าเงินทอง ต่อนี้ไปหน้าอย่าโศกหมองเหงา หิเบี้ยหาทองหาไหนก็ได้ ขอสมกำจาผาถนาหื้อได้เป๋นไปอย่างนี้ ขอบุญกุศลบันดลกล่าวจี้ หื้อตั๋วตู่ข้าทุกคน ว่าต่อไปนี้อย่าได้ถอยหน เกิดมาเป๋นคนสดใสบ่เศร้าอ่อง ขอหื้อสุขใจ๋ต่อไปเถิงเฒ่าทุกทั่วตั๋วคนอย่าจ๊า เมื่อเกิดจาติใดสดใสสง่า บ่ว่าจาติหน้ามาลูน หื้อได้เป๋นเต๊าไปทั่วขกูล หื้อมั่งหื้อมูลต่อเต้าเหียเสี้ยง หาเงินหาทองอย่าหมองหม่นเมียง หื้อไหลปาเปียงดังน้ำ หาเงินหาทองอย่าหมองหม่นเมียง หื้อไหลมาเปียงดังน้ำ คิดเงินไหลมา คิดทองอย่าล้ำ หื้อไหลหลั่งเข้าตึงวัน หื้อเหมียนดังคิด ดังขอกำฝัน อย่าปงยอกำ ยั้งเอาเต้าเอียง หื้อเหมียนดังกำ ดังข้ากล่าวจี้ ขอปงยอกำ ยั้งไว้เต้าอี้เต้านี้ สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเหย